สื่อเวียดนามโพสต์ฝีเท้าเหงียนกวางไห่เพลย์แมกเกอร์ดาวทองในศึกอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง มาตรฐานดูไม่สมเล่นในลีกยุโรป ทีมชาติไทยเตรียมเปิดบ้าน พบทีมชาติเวียดนามในศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง รอบชิงชนะเลิศนัดสอง วันที่ สิบหก มกราคมนี้ณสนามธรรมศาสตร์รังสิตหลังเสมอกันมาในเกมแรก สองต่อ สอง อย่างไรก็ตามเวียดนามในสื่อกีฬาของประเทศเวียดนามได้เขียนบทความวิจารณ์ถึงฟอร์มการเล่นของเหงียนกวางไห่ดาวเตะจากโปแอฟเซในลีกเดอฝรั่งเศสว่ามาตรฐานดูไม่เหมือนผู้เล่นที่มีโอกาสไปค้าแข้งในลีกยุโรปมีการจ่ายบอลผิดพลาดบ่อยครั้งถ้าวัดในเรื่องพรสวรรค์ในชาติอาเซียนเหงียนกวางไห่ดูจะเป็นรองแค่ชนาธิปสรงกระสินธ์สำหรับการเล่นในอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง มากกว่า สี่ร้อย นาทีผลงานของเขาน่าผิดหวังหากไม่นับลูกแอสซิสต์ในเกมรอบแบ่งกลุ่มที่ชนะมาเลเซีย สามต่อศูนย์ เขาดูจะฟอร์มเปลี่ยนไปหลังไปค้าแข้งที่ฝรั่งเศสจ่ายบอลเสียเยอะจับบอลไม่มั่นใจดูเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานที่ควรจะเป็นในรายการนี้มันอาจเป็นเพราะต้องตกเป็นตัวสำรองมากเกินไปบนลีกฝรั่งเศสทำให้ความมั่นใจความแข็งแกร่งของร่างกายลดลงไปหวังว่าความมั่นใจของเขาเหงียนกวางไห่จะกลับมาได้ในเกมนัดที่สองในวันที่ สิบหก มกราคมนี้